เอาละค่ะคุณผู้ฟังคะมาเริ่มกันที่ประเด็นเรื่องของก้าวไกลกับเพื่อไทยกันก่อนเลยนะนะคะที่ออกมาเปิดเผยเกี่ยวกับเรื่องของดีลประธานสภาที่ตอนนี้ลงโต๊ะเรียบร้อยแล้วนะคะโดยทางพรรคก้าวไกลเนี่ยจะได้นั่งเป็นประธานสภาแล้วค่ะในขณะที่ทางพรรคเพื่อไทยนั้นก็ขอตำแหน่งสองรองประธานสภานั่นเองนะคะก็เป็นความเคลื่อนไหวแหละค่ะคุณผู้ฟังคะความเคลื่อนไหวทางด้านการเมืองซึ่งคาดกันว่าสัปดาห์นี้ทางกกตเนี่ยเขาจะมีการประกาศรับรองผลสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรล็อตแรกซึ่งตามบทกฎหมายแล้วเนี่ยนะคะถ้าหากว่ามีการรับรองครบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะสามารถเปิดประชุมสภานัดแรกได้นะคะภายใน สิบห้า วันเพราะฉะนั้นก็ต้องจับตาไปที่การเลือกประธานสภาผู้แทนราษฎรนั่นเองแล้วก็เป็นที่มาแล้วก็ความเคลื่อนไหวกันออกมาเนี่ยนะคะโดยมีการระบุแหล่งข่าวจากพรรคก้าวไกลเนี่ยที่บอกว่าจากการพูดคุยเนี่ยนะคะทางแกนนำทั้งพรรคเพื่อไทยแล้วก็พรรคก้าวไกลมีแนวโน้มที่ดีขึ้นค่ะก็มั่นใจว่าจะไม่มีปัญหาความขัดแย้งเนี่ยนะคะใดๆเกิดขึ้นโดยมีสัญญาณออกมาแล้วค่ะคุณผู้ฟังว่าเนี่ยนะคะคณะเจรจานั้นยังไม่มีการกลับมาหารืออะไรเพิ่มเติมซึ่งตอนนี้กำลังเดินหน้าไปตามขั้นตอนอย่างต่อเนื่องแต่ถ้าหากว่าเกิดความขัดแย้งขึ้นมาก็ยังมั่นใจนะคะว่าจะสามารถหาข้อยุติในวงหารือได้และจะไม่กระทบเนี่ยนะคะกับตำแหน่งประธานสภาโดยเหตุผลที่พรรคก้าวไกลเนี่ยจำเป็นจะต้องนั่งเก้าอี้ประธานสภาก็ยังคงยืนยันแหละค่ะว่าเพื่อผลักดันวาระทั้งสามข้อตามนโยบายของพรรคก็คือการผลักดันกฎหมายหาเสียงเอาไว้ที่ทางพรรคก้าวไกลเนี่ยหาเสียงเอาไว้เนี่ยนะคะอย่างน้อยก็สี่สิบห้าฉบับด้วยกันแล้วก็ผลักดันให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะคะที่เป็นประชาธิปไตยผลักดันหลักการรัฐสภาโปร่งใสและประชาชนมีส่วนร่วมและไม่มีเหตุผลอื่นนะคะโดยสาเหตุที่ยังไม่เปิดเผยในตอนนี้ก็เนื่องมาจากว่าให้เกียรติพรรคเพื่อไทยและก็พรรคร่วมรัฐบาลในการแถลงข่าวพร้อมกันครั้งเดียวแบบเป็นทางการนั่นเองส่วนรายชื่อนะคะประธานสภาเนี่ยก็คาดว่าจะเป็นไปตามโผของสื่อหลายสำนักที่ได้คาดการณ์กันเอาไว้ก่อนหน้านี้นั่นเองค่ะนะคะก็มีการเปิดเผยกันออกมาเป็นรายงานจากทางด้านของพรรคก้าวไกลคือสรุปว่าตอนนี้ปิดดีลเรียบร้อยละนะคะทางพรรคก้าวไกลเนี่ยจะได้ตำแหน่งประธานสภาหรือว่าได้เก้าอี้ประธานสภานั่นเองนะคะยังไงก็ตามค่ะทีนี้มาดูความเคลื่อนไหวของแต่ละคนที่ให้สัมภาษณ์กันเอาไว้บ้างนะคะคุณผู้ฟังคะ อย่างทางด้านของหัวหน้าพรรคเพื่อไทยค่ะคุณหมอชลน่านศรีแก้วก็พูดถึงความคืบหน้าในการประชุมหัวหน้าแปดพรรคร่วมรัฐบาลนะคะว่าเนื่องจากกกตเนี่ยจะประกาศรับรองสส เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนี้เพราะฉะนั้นทางแกนนำทั้งแปดพรรคเนี่ยนะคะก็เลยเห็นตรงกันว่าควรจะประชุมกันหลังจากที่กกตเนี่ยรับรองสสแล้วก็เลยเลื่อนการประชุมหัวหน้าพรรคไปเป็นวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนแทนค่ะซึ่งวาระการพูดคุยนั้นก็คงจะต้องขยับการหารือเพื่อเดินหน้าในการจัดตั้งรัฐบาลโดยในส่วนของตำแหน่งรัฐมนตรีและก็ตำแหน่งประธานสภาก็คงไม่ได้มีการนำมาหารือกันในวงประชุมของหัวหน้าพรรคค่ะแต่ว่าควรจะไปหารือกันเนี่ยผ่านคณะเจรจาระหว่างพรรคโดยทางพรรคก้าวไกลเนี่ยจะเป็นแกนหลักในการพูดคุยร่วมกันในแต่ละพรรคการเมืองเพื่อหาข้อตกลง ทีนี้พอทราบผลการรับรองสสนะคะจากกกต.แล้วส่วนตัวน่ะนะคะคุณหมอชลน่านก็บอกว่า มองว่าการหารือกันในสัปดาห์นี้คงจะต้องเริ่มมีความชัดเจนค่ะทั้งในส่วนของตำแหน่งรัฐมนตรีโดยเฉพาะกับตำแหน่งประธานสภาด้วยเพราะเมื่อกกต.เนี่ยประกาศรับรองสสครบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และสสเนี่ยทยอยรายงานตัวที่สภากันแล้วนะคะ แล้วขณะเดียวกันค่ะทางพรรคร่วมเองก็จะต้องมีแนวทางแล้วก็ทิศทางในการโหวตตำแหน่งประธานสภาออกมาหลังจากที่เปิดการประชุมซึ่งคุณหมอชลน่านยังบอกอีกนะคะว่าในส่วนของตำแหน่งประธานสภานั้นทราบจากทีมเจรจาของพรรคเพื่อไทยว่าในตอนนี้ยังไม่มีความคืบหน้าใดๆหลังจากที่ได้มีการพูดคุยกันเอาไว้กับพรรคก้าวไกลไปก่อนหน้านี้ส่วนที่ทางตัวคุณรังสิมันต์โรมเนี่ยโฆษกพรรคก้าวไกลบอกว่าตำแหน่งประธานสภานั้นควรจะเป็นของพรรคก้าวไกลเพื่อขับเคลื่อนงานในสภา ความเห็นของบุคคลที่ไม่ใช่คณะเจรจาก็ถือว่าเป็นความประสงค์ของบุคคลนั้นๆก็เชื่อว่าเรื่องตำแหน่งประธานสภาเนี่ยจะไม่ใช่ชนวนขัดแย้งที่จะสร้างปัญหาหรือว่าเป็นประเด็นในการทำงานร่วมกันระหว่างสองพรรคเพราะว่าทุกอย่างนั้นต้องพูดคุยกันด้วยเหตุและก็ผล ส่วนทีนี้กับกรณีที่ทางคุณจตุพรนะคะ อดีตประธานกลุ่มนปชและก็คณะหลอมรวมประชาชนเนี่ยระบุว่าตำแหน่งประธานสภาจะเป็นของพรรคเพื่อไทยโดยทางคุณสุชาติตันเจริญเนี่ยจะเป็นคนนั่งเก้าอี้ประธานสภาคุณหมอชลน่านก็ปฏิเสธที่จะให้ความเห็นค่ะโดยบอกว่าไม่อยากให้ค่ากับคุณจตุพรจึงไม่ขอแสดงความเห็นในเรื่องนี้นะคะในขณะที่ค่ะทางด้านของคุณภูมิธรรมเวชยชัยรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเองก็ให้สัมภาษณ์ถึงตำแหน่งประธานสภาที่ทั้งพรรคเพื่อไทยแล้วก็พรรคก้าวไกลเนี่ยมีความประสงค์ในตำแหน่งตำแหน่งนี้ ว่าที่ผ่านมานะคะพรรคเพื่อไทยก็ยืนยันหลักการเดิมแล้วค่ะมาโดยตลอดว่าเมื่อพรรคก้าวไกลนั้นได้ประมุขฝ่ายบริหารแล้วทางพรรคเพื่อไทยเองค่ะก็ควรจะได้ประมุขฝ่ายนิติบัญญัติแต่เพื่อให้ได้ข้อยุติและไม่เกิดปัญหากับทั้งสองพรรคทางพรรคเพื่อไทยจึงมีจุดยืนและข้อสรุปของพรรคต่อกรณีของประธานสภาดังต่อไปนี้นะคะทางพี่อ้วนภูมิธรรมก็บอกว่าก็คือหนึ่งเรานี่เห็นชอบในหลักการนะคะว่าพรรคอันดับหนึ่งนั้นจะทำหน้าที่ประธานสภาค่ะและสองนะคะเนื่องจากว่า เนื่องจากว่านะคะพรรคอันดับหนึ่งและอันดับสองนั้นมีจำนวนใกล้เคียงกันมากเพราะฉะนั้นตำแหน่งรองประธานสภาทั้งสองคนจึงควรเป็นคนของพรรคลำดับสองแล้วก็สามรายละเอียดนะคะของการประสานงานต่างๆเนี่ยจะเป็นวาระของคณะทำงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการกันต่อไปโดยตัวแทนของสองพรรคนั้นควรจะมีการหารือกันและยังไงก็ตามนะคะทางด้านตัวคุณภูมิธรรมค่ะก็บอกด้วยนะคะว่าต้องรอนะคะทางกกตเนี่ยประกาศผลการเลือกตั้งและการประกาศรับรองสสอย่างเป็นทางการซะก่อนตัวแทนของสองพรรคการเมืองนั้นจะมีการหารือกันนะคะเพื่อสรุปออกมาให้เกิดความชัดเจนกันต่อไป ทีนี้ด้านเลขาธิการพรรคค่ะคุณประเสริฐจันทรรวงทองก็พูดถึงจุดยืนนะคะของทางพรรคเพื่อไทยแล้วค่ะคุณผู้ฟัง ว่าคือการให้พรรคที่มีเสียงสสอันดับหนึ่งเนี่ยเป็นผู้จัดตั้งรัฐบาลส่วนตำแหน่งรองประธานสภาอีกสองคนนั้นให้เป็นของพรรคที่ได้คะแนนเป็นอันดับสองอยากให้ยึดหลักการจุดนี้เอาไว้ไม่อย่างนั้นแล้วนะคะกองเชียร์สองฝ่ายเนี่ยจะถกเถียงกันไม่หยุดเพราะฉะนั้นเรื่องตำแหน่งประธานสภาเนี่ยจะเป็นการประสานงานพูดคุยเฉพาะพรรคอันดับหนึ่งและพรรคอันดับสองก็คือพรรคก้าวไกลกับพรรคเพื่อไทยที่จะมาพูดคุยกันหาข้อสรุปกันอีกครั้งหนึ่งนะคะหลังจากที่กกตเนี่ยให้การรับรองนะคะสส เกิน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้ายึดตามหลักการร่วมกันนะคะที่ว่านี้ก็จะตกลงคุยกันได้ง่ายขึ้นค่ะและโอกาสนะคะที่จะผิดใจกันก็จะลดลงไม่ต้องมานั่งเถียงกันในเรื่องของความสามารถที่ต่างฝ่ายต่างมองว่าคนของตัวเองนั้นมีความสามารถมากกว่ากัน พอถามบอกว่าแสดงว่าแนวโน้มพรรคเพื่อไทยเนี่ยยอมให้ตำแหน่งประธานสภากับพรรคก้าวไกลในฐานะพรรคอันดับหนึ่งแล้วใช่ไหม คุณประเสริฐเองก็บอกว่ายังตอบไม่ได้ค่ะต้องรอดูการรับรองสสจากกกตซะก่อนว่าใครจะเป็นพรรคอันดับหนึ่งเพราะว่าพรรคอันดับหนึ่งกับอันดับสองนั้นมีคะแนนที่ใกล้เคียงกันห่างกันแค่เพียงสิบที่นั่งเท่านั้นเองแต่ว่าเรามีหลักการร่วมกันให้พรรคอันดับหนึ่งเนี่ยเป็นประธานสภาจะได้ตกลงกันง่ายขึ้นส่วนการประชุมนะคะระดับหัวหน้าพรรคแปดพรรคในวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนนี้ก็จะเลื่อนออกไปก่อนโดยจะมีการประชุมแค่ระดับคณะกรรมการเปลี่ยนผ่านรัฐบาลของแปดพรรคเท่านั้นเองเพื่อรอดูนะคะการประกาศรับรองสสของกกตที่มีข่าวว่าจะประกาศรับรองสสให้ครบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด นี้นะนะคะและจากนั้นหัวหน้าพรรคแปดพรรคจะนัดประชุมกันอีกครั้งหนึ่งในวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนค่ะ